ถ้าขึ้นบวก8กด meta ต่อเลย แต่ถ้าตกจะเหลือบวก6แล้วกด meta ขึ้นให้บวก8แล้วค่อยไปเอาบวก10อีกทีนึง ไปลอง8 10โอ้ยแตก สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเซิร์ฟ Ragnarok Landverse Genesis ครับผม บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นวันจ่ายของแท้เลย ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าไข่ใหม่ของเซิร์ฟ Genesis นะครับ มัน buff wizard มันอวย wizard อวยยศซะเหลือเกินอดใจไม่ไหวนะครับ ก็เลยจะต้องจัดมาให้ได้ บวกกับอาทิตย์หน้าเนี่ย กิจกรรม guild war ไมเนอร์เก็บคะแนนก็เข้ามาแล้วนะครับ ทางกิลเนี่ยก็เลย support นะ เอาง่ายๆว่าจะไปทำยังไงมาก็ได้ ให้มีคาถา wizard บวก10 กับหมวก Ancient Wizard Hat บวก10 นะครับ แน่นอนแหละครับว่าการจะบวกคาถากับบวกหมวกเนี่ย มันก็จำเป็นต้องใช้หิน meta กับหิน safeguard อะไรพวกเนี้ย Battle Pass ก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผม อย่างที่เพื่อนๆชาว Landverse รู้กันดีเลย ไอการเติมที่คุ้มค่าที่สุดของแฟรนไชส์ Landverse เนี่ยคือ Battle Pass นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง โอเค เกริ่นมาเยอะพอสมควรแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมรับฟังบรรยากาศความชิบหายกันดีกว่าครับผม ไปลุย แล้ว 300 ออนฮึบ โอ้โห
เดี๋ยวรีออฟรีอะไรนี่
เจ็บปวด
ถ้าไปเปิดเขาอีกไม่พอ
ถ้าขึ้นบวก8กด meta ต่อเลย แต่ถ้าตกจะเหลือบวก6แล้วกด meta ขึ้นให้บวก8แล้วค่อยไปเอาบวก10อีกทีนึง ไปลอง8 10โอ้ยแตกโหมลงความชิบหายมาเยือนแล้วครับ เริ่มด่านแรกเนี่ยก็ค่าซ่อมล่อไป 4M ช็อกจัด
ช่วยอะไรผมช่วยหาของซ่อมให้ได้อย่างเดียวอะไม่คุยใส่ก่อน
มันคลิกเฉย
ใส่ก่อนใส่ยังใส่ยังใส่แล้วก็คุยหัวข้อสอง
ทำอะไรไว้
ขึ้น wizard ดีบวก10พี่ช่วยด้วย
ไม่มีเงินไม่มีเซนนี้
อ๋อมาดิมาดิไปจ่ายไปไรห้าเส้นไปในโกดังบ้านพี่อ่ะ
ไม่ใช่เจเนซิสพี่
อ๋อเจเนซิสไม่ต้องคุยกันไอ้เหี้ยไม่มีเจเนซิสกูก็ไม่มี
ไหนลองกดใหม่ดิมันบอกเมื่อกี้พี่เซนนี้ไม่พอหรอกพี่เอาอาดาวมายังเออก็มีเนี่ยเอาใหม่พี่คุยดูดิมันใช้เท่าไหร่
โอ้โห 4M ไอ้เหี้ยสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้นะครับ
4 ล้าน
M เซิร์ฟนี้หรือ 1 ล้านเซนนีของเซิร์ฟนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 230 บาทครับ เพื่อนๆก็เอาไปคิดเลขดูกัน แล้วก็การซ่อมเนี่ยจะต้องใช้คาถา wizard ดี้หรืออาวุธชิ้นนั้นๆเนี่ยมาสังเวยแล้วก็ใช้เงิน 4M ซึ่งไอคาถาเนี่ยผมดึงมาจากตลาด100 ออนครับผม รวมๆก็คือแค่ซ่อมอย่างเดียวเนี่ยก็ล่อไป 4,000 กว่าบาทแล้วครับ คลิกตะกี้ไปลุยกันต่อ
คลิกขวาดูดิพี่คลิกขวาดิมันใช้ที่ไหนอะ มันเลื่อนได้ปะเลื่อนหน้าจอได้ปะ เออ ลอง
อ๋อนี่ไง
เออนี่ไง
40 เปอร์
เฮีย
น้ำแดงน้ำส้มไป
แป๊บนึงไหม
โอ้
เรียบร้อย
กูขอดึงก่อนแป๊บนึง
ตึงจ้ะ
ไอ้เชี่ยมันต้องตีท่าไหนวะเอ้ยอันนี้มันบวก7ไอ้เป้มันเข้าให้ดีมาตีให้หน่อยดิ
โอ้ยอยากกิน
ฮึบ7
เกมตลกใครเขาจะเล่นกัน
โอ้ย บวก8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 ไปเออ8แล้วไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ย ไอ้เป้
โอ้ย
กูตีนี้ขึ้นบวก10นะเว้ย
เออกูไม่มี
ไป โอ้
กลับไปบวกแปด
เหลือบวก7
เออ
หลังจากตึงอยู่พักใหญ่เลยเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วครับก็เลยเรียกไอซอนโฮเนี่ยให้มาตีให้หน่อยนะครับมันค่อนข้างจะมีดวงกับเรื่องแบบนี้นะและที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่เนี่ยก็คือมัน stream จอในดิสให้ดูนะครับไปลุยกันต่อ
ปึ๊บอันนี้ครับปึ๊บปึ๊บไปปึ๊บ
โอเคพี่เดตั้งเลยพี่
เนี่ยสองทีติดจบจบ
สวยเป้สวย
จบ
โอ้เหี้ย แป๊บนึงเดี๋ยวกูส่งให้
รูปปั้นที่ทำชาติไหนอ่ะ
ทำ
<laughs>
ตัวเองอยู่
รอไอ้นี่จบจบพี่ไอ้สองที่สองยังไม่จบเลย
คือกูได้ใช่ไหมกูยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ได้ อยู่สิ
เอ้ยชื่อเราจะติดไปอยู่ตลอดไปเป้
เออ
เฮียมาทำลูกปั้นแล้วเลิกเล่นไอ้เฮียโคตรหยามอ่ะ
เกมตลก มันก็ต้องแบบเดินชมรอบเมืองกันหน่อยเว้ยเนี่ยบางที
ชื่อเรามันต้องติดอยู่ตลอด
มันก็ต้องแบบ นี่มันอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่เซิร์ฟนี้ไหม
หินบวกสองไงพี่
ที่เซิร์ฟนี้ไหม
ไปที่เผลอดิที่เผลอไปดิ
อุ้ยติดแล้ว
เผลอไปดิ
เอาวะเอาวะ
หล่อเท่
ไม่ได้ขาย
เผลอไปดิ
หลังจากขึ้นบวก10เสร็จเนี่ยก็มาถึงนรกขุมถัดมาครับนั่นก็คือการรีออฟนั่นเองบอกเลยโอ้โหปวดใจชิบหายออฟแต่ละทีเพราะแค่กดหาออฟคลิกเดียวเนี่ยครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันก็ล่อไป600จะ700บาทอยู่แล้วอะแค่คลิกเดียวนะ
จริง
จริงๆ อุ้ยโอ้โห เฮีย เอ้ย
เฮีย
มึง one line วัดใจได้ปะเอาช่อง3ออกอะช่อง3กับช่อง4อะ
ช่องสี่ด้วย
ลอ
ไอ้เหี้ย
งกด one line กด one line เออ แล้วก็คาถา กดถูกอันปะเนี่ยเออถูก ไป
ไปเลยพี่ ดูสิ
อะไรหายวะ
มันไปเอาช่องสุดท้ายป่ะเนี่ยน่ะ เหมือนเดิม
เอาใหม่
สี่ออฟทำไงได้เหมือนเดิม
one line ใหม่ one line ใหม่ ไป
ปิดเสียงทีวีนิดนึง ไอ้เหี้ยเปลี่ยนแค่ข้างล่าง
ช่องข้างล่างจาก7เป็น 9
โอ้โห
รีออฟเต็มไปเลยเดี๋ยวไปเบหมดนะมีแค่300กว่าเองนะ
ไปเลยก็ได้
เดะเดะเดะหลายรอบแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยเป้
ผมว่าทำตามมันอ่ะพี่
อุ้ย
นี่ไงพอแล้ว
อุ้ย
อุ้ยมัน
โอ้แต่กูไม่
ลบคนไม่ได้เป้
เนี่ยวันไลน์ไปดิ
เออ one line ไปเลย
เทียบเสี่ยวสองช่องบนไปจริง
ยาก
ไปก็ค่อยรีไปก็ค่อยรีนั่นใหม่
มันไปช่องท้าย เฮ้ยอย่าลุ้นนานดิกูเสียว
เนี่ย เนี่ย
อุ้ยไอ้เป้เฮียมึงทำได้
เฮ้ยได้แล้ว เฮียอย่างตึง
หลังจากได้ออฟที่ต้องการแล้วเนี่ยก็มาถึงการทำหมวกนะครับซึ่งบอกเลยว่าเข็ดแล้วก็เลยดึงจากพี่ในกิลเนี่ยมา990ออนนะครับบวก10เลยไม่อยากทำอีกแล้วเอามาแค่รีออฟก็พอไปลุยกันต่อโหไม่ได้วะรีเลย เฮ้ย one line ออกปะ ไม่เอาเอาออกเลยเอาออกเลย
เซิร์ฟ สองเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟไทยก็มีครับ ไทยออนครับ
โหบอสมอนเตอร์ สู้ๆเพื่อนรัก อะไรอ่ะ
เจ๊พีวะ ปึ้ง คือมึงหากันคนใช่ไหม
หาตีคน เซิร์ฟนี้ damage เบา ต้อง boost damage ไหนอะ
ว่าสิ มึง
ไหนอะ
ไม่มีนะ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็รีออฟหาไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็หินเริ่มใกล้จะหมดแล้วก็เลยเอาอันไหนได้คว้าไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็ชิวๆไปไม่มีอะไรมากขอแค่ไม่ติดโทษเยอะก็พอแล้วนะครับสรุปเลยก็คือได้ M Attack มานะครับแล้วค่อยมาวันไลน์ลบ M Attack -4 ออกไปทีหลังนะหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำการ Emblem สัตว์เลี้ยงนะครับถ้าอธิบายง่ายๆก็คือสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะสามารถออฟได้3ช่องเหมือนกับของสวมใส่ทั่วไปเลยนะครับโดยการออฟอันนี้เนี่ยไม่มีแตกนะครับก็คือทำได้เรื่อยๆเลยถ้ามีมะละกอมากพอนะครับ
อ้าวเหี้ย
ผมยัดไปแล้วดิพี่
อะไร
อ๋อ
อุ้ยเชียร์คอลเลกชัน
ไข่อีพิกมันถอดได้ปะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เออพี่ test ให้หน่อยผมอยากรู้มากเลย
ไม่ได้ ทำไม่ได้
เนี่ยยัดแล้วยัดเลยด้วยเหรอ
ไม่ได้พี่ถอดไม่ได้
ทำไม่ได้ไม่ได้รีเซ็ต
What the fuck ไอ้เหี้ยคือซื้อมาเสียฟรีก็ตรงนี้หมายถึงว่าถ้าในกรณีที่แบบเราเลิกเล่นอะ ก็คือต้องปล่อย
ใช่พี่ กดโอบารอน
นั่นแหละครับ เรื่องโอเวอร์รันแล้วก็เอนชานไปเรื่อย จนกว่าจะโดน
อันนี้มันคืออะไรอะพี่อ๋อ MATK บวก9
นั่นแหละ MATK เลย
MATK
กดเลยป่ะพี่
กดเลยครับไม่แตก
โอเค
กดปุ๊บมันก็ได้มาช่องหนึ่งช่องแรกไม่โดนก็รี ใช้มะละกอ
VCT ตันยังวะ15เอาต่อ
โอ้โหเหี้ยแต่ค่ากดแม่งแอบแพงว่ะ
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยข้าวสุกเลยนะ
ต่อ โอ้39ได้ป่ะพี่น่าจะได้มั้ง
อยู่ที่ความพอใจแล้วอันเนี้ยมันกดรีได้เรื่อยๆอะพอแค่ไหนก็
โอเคพี่เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า
แค่นั้น <laughs>
<laughs> ปลายปลายก็พี่รีบ่อยๆอ่ะ
โอเคครับงั้นเรามาสรุปของที่ผมทำกันวันนี้มั่งดีกว่าครับว่าทำอะไรไปบ้างแล้วแล้วก็มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยก็หมวกวิสาทครับ Ancient Wizard Hat ถ้าบวก10เนี่ยจะสามารถใช้ Recognize ได้นะครับ ซึ่งใน skill นี้ก็คือ skill ที่ คล้ายๆกับ อะไรนะชื่อ skill อะไรวะ skill ของพ่อค้าครับ Maximize มันจะทำให้ damage ของเราเนี่ยอยู่ที่ค่า max ตลอดเวลานะครับลองนึกภาพนะสมมุติ เราจูดอกละ 2,000 ถึง 2,500 ถ้าเรากด skill นี้ปุ๊บ มันจะทำให้ค่า damage ของเราเนี่ยอยู่ที่ 2,500 แทบจะตลอด ประมาณนี้ มัน เอาจริงๆรายละเอียดมันเยอะกว่านี้แหละแต่ว่า หลักๆของมันเนี่ยก็คือประมาณนี้ครับ โอเคต่อมาก็ คาถา <laughs> วิสาดดีนะครับ ตามนั้นเลยบวก10 ออฟเป็น M Attack 7 เปอร์ M Attack บวก20 damage ขนาดใหญ่ลบ9เปอร์ ก็คือไม่มีออฟเสียแหละ แต่ว่า spell เนี่ยยังเป็น 2-2 อยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องไปซ่อมอีกที ไว้รอมีไวเบเยอะกว่านี้หน่อย โอเค ต่อมาก็เป็น หัวเป็น M Attack นะครับ ใส่หินเดือน นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ Shadow Caster เซตบวก7นะครับ รวมกันเนี่ยมันจะ M Attack บวก15 นะครับ ทุก 5 ผลรวมเหรอ ของเซตเนี่ย จะเพิ่มลด VCT 1 เปอร์ 72 14 73 21 ก็คือลดไป 4 เปอร์ 54 20 ใช่ ลดไป 4 เปอร์ ประมาณนี้ หลักๆก็ไม่มีอะไรแล้วอ๋อมีอันนี้อีก มี Emblem โอบารอน ก็จะมีลด VCT 1 เปอร์ครับ M Attack 9 อันนี้คือตันนะ อันนี้คือตันเลย แต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยเป็น M Attack 3 ซึ่งก็ ใช้ได้แล้วแหละ ไม่อยากจะเสียตังค์รีแล้ว โดนไปเยอะแล้ววันเนี้ย โอเค หลักๆก็ประมาณนี้มั้ง ไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้ว โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราจะลองไป test damage กับเสา มนุษย์กันดีกว่าครับ ว่า damage ของผมเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการ ไล่ตอมกัดแบบไม่ใช้ Recognize นะครับ ก็จะอยู่ที่ 7,000 8,000 9,500 8,900 9,600 9,800 ทำนองนี้ ซึ่ง หลังจากที่ผมกด Recog ปุ๊บ damage มันจะนิ่งมากขึ้น range ของ damage ที่มันค่าแกว่งอ่ะมันจะน้อยลงนะครับ มันจะอยู่ประมาณ 8,000 9,000 ทำนองเนี้ยครับ อ่ะ 9,900 นี่ครับ มันจะอยู่ที่ 9,000 ไม่โดดไปไหนเลย นี่แหละครับ คือความโกงของRecognize Spell นะครับ แล้วก็นี่ขิงก่อน ไอตอนที่ผม เปิด BP อะไรพวกเนี้ย ผม ย่อยสัตว์แล แล้วก็ได้มายาปูปูมานะครับ ก็เลยยัดไปเลย Attack บวก5 M Attack บวก5นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม แค่1ไลค์เนี่ยก็ ดีใจ จนไม่รู้จะบอกไงแล้วอ่ะ อาจจะหาว่าตอแหล แต่ว่า คนที่ทำแบบ YouTube เริ่มต้นแบบผมเนี่ย แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เพิ่งไปลอง ลง Path of Truth มานะครับ ก็ได้ที่ 3 มา สู้พี่อาเดียนกับวิสาเจเนซิสไม่ไหว ปล่อยให้ 2 ตัวตึงนี้เขาตีกันไปนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย